น้ำนมเข้มข้นไปทำโยเกิร์ตนะครับ เรามีเป้าหมายว่าอยากให้มันเข้มข้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราก็จะต้องใช้ตัวนี้นะครับที่เรียกว่า Falling Film Evaporator หลักการทำงานของมันก็ก็คือเราเอา น้ำนมเนี่ยเข้าไปในเครื่องนะแล้วก็เดินเครื่องเครื่องตัวนี้เนี่ยจะทำการระเหยน้ำ
ครับ ครับ
ระเหยน้ำอย่างเดียวนะครับระเหยน้ำออกจากตัววัตถุดิบก็คือนมตรงนี้เนี่ยระเหยน้ำออกไปเรื่อยๆสัดส่วนของของแข็งกับของเหลวในตัวน้ำนมเนี่ยก็จะ
ครับ
เปลี่ยนไปตัวน้ำจะน้อยลง
ครับ
ตัวตัว solid เนี่ยก็จะสัดส่วนก็จะมากขึ้นเรื่อยๆจนจะได้ความเข้มข้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ใช่พอเราได้น้ำนมที่เข้มข้นแล้วเราอยากจะหยุดแค่นี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเป็นผง
ครับผม ครับ
เราก็ใช้เครื่อง Spray Dryer เครื่อง Spray Dryer เนี่ยหลักการทำงานของมันก็คือเมื่อเราเอาน้ำเนี่ยเข้าไปในเครื่องแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราจะ feed เขาเรียกว่าเราจะถูกปั๊มผ่านหัวฉีดที่เรียกว่า nozzle
ครับผม
ตัว nozzle ตรงนี้เนี่ยจะทำการ atomization หรือที่เรียกว่าพ่นฝอย
ครับผม
ให้เป็นละอองบางๆให้เรานึกถึงจินตนาการถึงตอนเราฉีดสเปรย์ น้ำยาล้างกระจกอะครับ
อืมครับ
มันจะออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนั้นนะครับ
ครับผม
เป็นละอองเล็กๆอย่างนี้
ครับ
แล้วข้างในเครื่องของสเปรย์ไดเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าลมร้อนใช้ฮีเตอร์เป็นการสร้างลมร้อนเสร็จปุ๊บเมื่อละอองเล็กๆละอองน้ำเล็กๆเจอกับลมร้อนก็จะทำให้น้ำระเหยออกเมื่อน้ำระเหยออกก็จะเหลือแต่ตัวของแข็ง
ครับ ครับ ครับผม
ที่อยู่ในน้ำมันก็จะหล่นลงมาออกมาเป็นผงแบบนี้
ครับ แล้วถ้าพูดถึงเครื่องสกัดด่วนที่เราเคยนำออกอากาศไปแล้วครับผมมันมีความสอดคล้องกับเครื่องดังกล่าวหรือเปล่าถ้าสมมติผมจะไปทำตัวยาในแคปซูลอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้กันด้วยกันหรือเปล่าครับ
ความจริงแล้วเนี่ยทั้งสามเครื่องนะครับสกัดด่วนเอ่ย
ครับ
Falling Film Evaporator แล้วก็ Spray Dryer เนี่ย เราคิดมาสอดคล้องกันทั้งสามตัว
อืมครับ
มันหมายถึงว่าจากจุดเริ่มต้นเลยสมมุติว่าทางลูกค้าแล้วกันมีวัตถุดิบที่อยากจะแปรรูปให้กลายเป็นผงนะครับที่เขามีเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นของแข็งเลย
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นผมให้ยกตัวอย่างสมมุติว่าเป็นเขามีไม้ไม้กฤษณาแล้วกัน
ครับ
เขาอยากจะทำเป็นชากฤษณาผงแต่เขามีเป็นแบบเป็นวัตถุดิบเป็นไม้เป็นของแข็งเลยนะครับเขาต้องการที่จะแปรรูปจะต้องเริ่มต้นยังไง
ครับ
ง่ายมากครับก็คือเริ่มต้นในการเข้าเครื่องสกัดด่วน
ครับ
อย่างแรกเนี่ยพอมีอย่างเช่นสมุนไพรอาจจะเป็นสมุนไพรอย่างอื่นก็ได้แต่สมมติว่าเป็นไม้กฤษณาเข้าเครื่องสกัดด่วนปุ๊บสิ่งที่เขาจะได้ออกมาก็เป็นน้ำ
ครับ
กฤษน้ำชากฤษณาใช่ไหมครับแต่เมื่อน้ำชากฤษณาเนี่ยจะเอาเข้าเครื่อง spray dryer เลยก็ได้เหมือนกันแต่เนื่องจากว่ามันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเนื่องจากว่าถ้าเกิดยังไม่ผ่านเครื่องระเหยข้นเนี่ยวัตถุดิบเอ่อของเหลวที่ได้จากเครื่องสกัดด่วนเนี่ยจะยังไม่เข้มข้นมาก
ครับ อืม
ยังไม่เข้มข้นมากก็แปลว่ายังมีน้ำอยู่เยอะมีของแข็งอยู่น้อยสัดส่วนมันเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
จะทำให้จะต้องใช้การสเปรย์เนี่ยที่นานขึ้นถึงแม้จะได้ผงเท่ากันแต่ก็สเปรย์นานขึ้นฉะนั้นเนี่ยเราจึงมองว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเข้าเครื่อง Falling Film ก่อนเนี่ยทำให้สัดส่วนของของแข็งกับของเหลวเนี่ยเอ่อมันมากขึ้นคือ
ครับ ครับผม
น้ำน้อยลงก็จะทำให้เราใช้ระยะเวลาในการสเปรย์เนี่ยที่น้อยลง
ครับผม
แล้วก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปด้วยเนื่องจากว่าตัว
อืม
Falling Film Evaporator เนี่ยใช้พลังงานน้อยกว่า Spray Dryer มาก
อื มครับผมแล้วถ้าอยากถามถึงว่าประเภทของการจะใช้งานทั้งสองเครื่องเนี้ผมไม่ทราบว่าเหมาะกับประเภทใดมากกว่าครับ
อืมก็ความจริงแล้วเนี่ย category ใหญ่ๆนะครับที่เราทำก็คือแปรรูปวัตถุดิบทางการเกษตร อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นอาหาร
อืม ครับผม
หรือว่าจะเป็นสมุนไพรอาหารเสริม
ครับ
หรือเป็นยา
ครับ
category ใหญ่ๆก็ประมาณสี่อย่างแบบนี้ใช่ครับถ้าให้ผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นอาหารก็พวกน้ำผลไม้
ครับผม ครับ
นะครับสมุนไพรก็อย่างเช่นน้ำถั่งเช่าเป็นถั่งเช่าผง
อืม ครับ
นะครับครับ
ก็คือถ้าพูดได้ว่าก็เกือบทุกอย่างเลย
ใช่
อ๋อครับผมแล้วถ้าสมมุติว่าเราใช้วัตถุดิบตั้งแต่เครื่องสกัดด่วนมาจนถึงเครื่องสเปรย์ไดครับมาเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งชนิดคุณค่าทางอาหารและโภชนาการรวมถึงสรรพคุณฮะยังจะคงอยู่เท่าเดิมหรือเปล่าครับ
อืมครับคือตรงนี้เนี่ยความจริงแล้วก็แล้วแต่
ครับ
แล้วแต่วัตถุดิบแล้วแต่สินค้าด้วยแต่ผมอยากให้มองแบบนี้ผมอยากให้จินตนาการถึงสมุนไพรจีนแล้วกันเวลาเขาทำสมุนไพรจีนเนี่ยเขาทำกันยังไงเขาต้มใช่ไหมเขาก็ต้องต้มกันใช่ไหมครับรู้ไหมครับเขาต้มเขาต้มกันนานมากบางทีนี่เคี่ยวกันเป็นวันเลยใช้ความร้อนสูงไหมครับก็สูงหนึ่งร้อยองศาแล้วเขากินแล้วก็ยังได้ผลไหมก็ยังได้ผล
ก็จะคงจะต้มใช่ครับ ครับ ครับ สูงครับ ก็ได้ได้ผล
มันแปลว่าอะไรแปลว่าสมุนไพรบางตัวก็สามารถทนความร้อนได้เคยมีลูกค้าบางท่านเคยเอาจุลินทรีย์มา
ครับ ครับ
น้ำจุลินทรีย์นะครับยังมีชีวิตอยู่นะ
ครับ
เขาก็จะมา spray dry เขาก็มองว่าเขาอยากให้เรา spray dry แล้วมันยังมีชีวิตอยู่
ครับ
spray dry ออกมาเป็นแห้งเป็นผงๆเลยนะก็ยังมีชีวิตอยู่เราก็ลองทำดูเสร็จปุ๊บให้ทางลูกค้าเนี่ยไปเช็คแล้วเราก็เช็คเองด้วยเนาะก็ปรากฏว่าก็ยังมีชีวิตอยู่ครบ
ครับ อืม
นั่นแปลว่าอะไรขนาดจุลินทรีย์ ก็ยังมีชีวิตอยู่ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของคุณค่าทางอาหารเนี่ยผมว่าสูญเสียไปบ้าง
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็ไม่มากครับ
อืมก็คือยังไงก็ยังได้ประโยชน์อยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
อ๋อครับผมแล้วถ้าอยากทราบถึงวัตถุดิบที่นำมาแปรรูปเป็นผงครับหากมีความชื้นปะปนในการแปรรูปจะมีผลกับตัวผลิตภัณฑ์ออกมาหรือเปล่าครับ
อ๋อถ้าความชื้นสูงเกินไปเนี่ยเอ่อก็จะมีผล
ครับ
ต่อผลิตภัณฑ์แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่เราเคยทำมานะครับผ่านเครื่องสเปรย์ของเราปุ๊บเนี่ยตัวผงออกมาเนี่ย
ครับ
เอ่อความชื้นที่เราเช็คเนี่ยมันจะอยู่เอ่อไม่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานของเอ่อผงทั่วไป
อืม
อยู่แล้วนะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่จะเช็คว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยจะคงอยู่ได้นานหรือไม่นานเนี่ยไม่ได้เช็คเฉพาะเรื่องของเอ่อความชื้น
ครับ ครับ
เขาความจริงเขาต้องเช็คเรื่องของ water activity
ครับ
อ่า water activity เนี่ยเป็นการเช็คเพื่อดูว่าเอ่อผลิตภัณฑ์นั้นๆน่ะมีโอกาสที่เชื้อจะขึ้นหรือไม่จะเติบโตหรือไม่
อืม ครับผม
ซึ่งถ้า water activity ต่ำกว่า ศูนย์จุดหก แล้วเนี่ยเชื้อใดๆก็ตามไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยอันนี้ตามหลักวิชาการเลยแล้วเราเอ่อเมื่อเราลองเอาผงที่เราทำออกมาแล้วไปเช็คดูนะครับ
ครับ
water activity เนี่ยจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ด้วยซ้ำมันคือมันต่ำกว่า ศูนย์จุดหก ฉะนั้นเนี่ยเรื่องเชื้อเนี่ยไม่มีทางโตได้เลย
อย่างความชื้นนี่ขึ้นอยู่กับตัววัตถุดิบด้วยใช่ไหมครับอ๋อครับผมแล้วถ้าพูดถึงว่าค่าความชื้นครับผมกับอายุของการใช้งานในแต่ของวัตถุดิบต่างๆฮะมันมีระยะเวลาการใช้งานนานเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ อืม ถ้าเกิดว่าทำออกมาแล้วเป็นลักษณะผงนะครับมีความชื้นต่ำกว่า
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
และ water ที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดหก
ครับ
แล้วเก็บในสภาพที่ดีก็คือเก็บในแพคเกจจิ้งที่ดี
ครับ
นะครับไม่มีการรั่วไหลไม่มีการความชื้นเข้าไปไม่ได้เนี่ยก็จะสามารถเก็บได้นานถึงประมาณสองปีแม็กเลยนะนั่นคือแม็กก็คือประมาณสองปี
ครับผม ครับผมถ้าพูดถึงในเรื่องของต้นทุนนะครับผมในการดำเนินเครื่องหรือการผลิตตัววัตถุดิบเนี่ยฮะไม่ทราบว่ามีมากน้อยเพียงใดครับ
ต้นทุนในการผลิตนะครับ product ออกมาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ หลักๆเนี่ยมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งก็คือค่าแรงนะครับ
ครับ ครับผม
อันที่สองก็คือเรื่องของค่าพลังงานในการใช้เครื่องนะครับ
อืม ครับ
ค่าพลังงานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เป็นระบบใช้แก๊สเพื่อการสร้าง
ครับ
generate heat หรือว่าใช้ไฟฟ้าถ้าเป็นใช้แก๊สเนี่ยก็มีค่าพลังงานที่ถูกกว่า
อืม ครับ ครับ
ไฟฟ้านะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุดิบของลูกค้าเนี่ยจะมีมากน้อยเพียงใดถ้าเกิดว่าเราผลิตมาก
ครับ อืม ครับ
มันก็ต้นทุนในการผลิตก็จะลดลง
อืม
ผลิตน้อยก็อาจจะต้นทุนอาจจะเยอะหน่อย
ครับ
แบบนี้
ถ้าพูดถึงคุณค่าในการความแตกต่างระหว่างแก๊สกับไฟฟ้าเนี่ยผมไม่ทราบว่ามันมีความต่างในเรื่องของการผลิตยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันจะเรียกว่าใช้งานง่ายกว่าใช้งานสะดวกกว่าแต่ก็อย่างที่ว่าก็คือถ้าในผลิตแมสใหญ่ๆเนี่ยมัน
อืม ครับ
ใช้แก๊สจะคุ้มค่ากว่ามาก
ครับผมมันไม่มีผลกับการผลิตตัวผงออกมา
ใช่ อ๋อไม่มีครับเพราะว่ามันไม่ได้โดน
ไม่มี
แก๊สโดยตรงอ่าใช่ครับเป็น
อ๋อครับผมซึ่งความร้อนก็ยังคงเท่าเดิม
เท่าเดิมใช่ครับ
อ๋อครับผมครับตอนนี้คุณนิกก็ได้อธิบายถึงตัวเครื่องดังกล่าวมาคร่าวๆแล้วเดี๋ยวให้คุณนิกพาผมไปดูเครื่องข้างล่างได้ไหมครับ
ครับเรื่องของการอธิบายการทำงานของเครื่องจักรเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสาธิตเตรียมชัยศรีเป็นวิศวกรของบริษัทยูโรเบสอ่าให้ท่านเป็นคนดำเนินการอธิบายตรงนี้ละกันครับผม
ครับผมไปกันเลยครับ